ของแท้แท้วะ
ยังไงครับน้าร่อนวันนี้
เงียบ ยอมแพ้แล้ว
อย่างน้อยก็ต้องได้ตัวกลับครับเรา ไม่ซีเรียสเรื่องตกปลาครับ ครับสวัสดีครับ วันนี้พวกเราทีมงานกระดี่ซิ่งออนทัวร์ มาทริปปลาช่อน บ่อแถวประมาณถนน200ปีครับ สมุทรปราการ รอดูผลงานวันนี้ครับจะเป็นยังไง มาพา ทีมงานมาแก้มือครับเห็นบอกเจ็บไปอาทิตย์เมื่อกี้บ่อแถวนี้แล้ววันนี้จะมาดูกันครับฉลองสติ๊กเกอร์ใหม่ครับ ของทีมงานครับ มาดูครับ จะเป็นยังไง ฝากติดตามด้วยครับ
อาบ อาบ
มาทุกครั้งเจ็บทุกครั้งนะไม่จำ200 ปีเนี่ย
อาบครับอาบอย่างเดียว
ไปครับรอชมกันครับ
เดี๋ยวมาชมกันครับ อาบแน่นอน
ตัวแรกครับผม มาแล้วมาแล้วตัวแรกครับ นี่ครับผมไซส์สวยๆครับตัวแรกครับ
ตัวแรกมีรางวัลนำจับด้วยนะ
อ๋อได้การแล้ววันนี้ตัวแรกมาแล้ว
ของแท้แท้วะ
แต้มแรกมาแล้วครับ
เงียบ
แต้มแรกนะครับ เต็มปากครับ
ขึ้นไง แล้วฟองขึ้นเนี่ย มาแล้วครับตัวแรก เต็มคำ บานเลย
เมื่อกี้กัดไม่รู้สึก รู้เห็นฟองแล้วถึงวัน นั่นไงเห็นไหม ฟองขึ้นถึงวัน กัดไม่รู้สึกเลยกัดเบามาก
มาเลยมาเลยเนี่ย แจ่วบอง
มาเลยกินเขา
แจ่วบอง200 ปี <laughs>
ยังไงครับน้าร่อนวันนี้
เงียบ
ยอมแพ้แล้ว ไหว
นายเอสู้ปะครับ
แล้วแต่ครับแล้วแต่ผมได้หมด
อู้เลย
กิน
อู้เลย
น้อยก็ ก้อยกุ้งบ่อหนึ่งเดียว ย่างปลาอย่างนั้น
แสดงว่าดึงเข้าไปแล้วดิ เข้าไปแล้วแต่
เปิดป่ะ
ดูครับดูครับปลาไม่ตกครับหายิงนกครับ
นั่นไง
ดูดิไล่ยิงอย่างเดียวเลยครับเนี่ย
วางไว้แล้ว ยัง ยิงนกปวกเลยครับ
เข้าแล้วป่ะ
อย่างน้อยก็ต้องได้ตัวกลับครับเรา ไม่ซีเรียสเรื่องตกปลาครับ
นั่นไง
นี่
นั่นไงโดนขิง
ประมาณนี้ครับมันจะดีครับ
ขิงเลยเว้ย
ไปมีอะไรก็หาไปกระทงกระถินนี่เก็บไปครับ
ตำลึงตำลึง
อ๋อ
ตะคงตะไคร้นี่โอ้ อย่างนี้ครับ ตัวสองตัวก็ได้ผัดแล้วครับนี่ตะไคร้อย่างสวยเลย
อ๋อ
มันต้องลาบเนื้อด้วยนะ
นี่ครับรอนี่
วันนี้แสดงไม่ได้ลาบเนื้อก็เลยไม่ได้ลาบเนื้อก็เลยไม่ได้ปลา
ต้องให้เจ้าของเขาแล้ว นี่
ไม่ได้ปลาก็ต้องหารังผึ้งเลยครับ
อาการเป็นยังไงครับ
ทิปช่อนตีปลานิลเลย
แข่งตกปลานิลเหรอครับ
มาซ้อมมาซ้อม
ปลานิลกินเหยื่อปลอมครับ
วันนี้มาซ้อมไม่ได้มาจริงจัง
ครับรางวัล
กบยางครับ รางวัลปลาตัวแรก กบยางลุงดอยรุ่นเตะทรพีครับ
ครับผม
ผลงานวันนี้เป็นไงครับ
นี่ครับหาบอีกแล้วครับไม่ใช่ช่อนนะครับปลานิล
ทิปไม่ใช่ทิปปลาช่อน
นะครับ
อ๋อทิปปลาช่อน
มาดูต้องตามมาดูของผมครับตามมาดูตามมาดู
ครับตามดูของนาเคียวนะครับ
ตามมาดูตามมาดู ตามมาดูของผมเนี่ย ปลาอยู่ไหนวะไหนเขาเรียกปลาช่อนนะเป็นยังไงปลาช่อนนะหน้าตาเป็นไงดูดิ
น้ำกระจายครับ ปลาอะไรครับ โอ้โห เดี๋ยวครับ ทิปปลาอะไรครับเนี่ย
อ๋อทิปปลาช่อนครับผม
แบกไว้ไหม
ทิปปลาช่อนทิปปลาช่อน
อันนี้เขาเรียกว่าปลาช่อนนะครับ
ปลาช่อนครับผมนี่ปลาช่อน
200 ปีจะเป็นแปลกๆหน่อยปลาช่อน
โอ้โหแถว200 ปีมันจะตัวแบนๆนะครับ
ทิปปลาช่อนครับผมเนี่ยทิปปลาช่อน
น้ำยังไม่ใช่ไหมครับ
ครับนะ